สวัสดีนะคะ สวัสดีวันพุธค่ะ วันนี้วันพุธใช่ไหมคะ หนูก็พาเด็กๆมาเดินเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราจะกลับบ้านกันนะคะ เราเดินอ้อมนะคะ เราไม่ได้รถมานะคะ เราก็จะเดินใกล้ๆนะคะแต่ช้าๆไม่ยอมนะคะ ช้าๆพาเราเดินไกลมากเลยนะคะ อ้อมเลยนะคะ เราก็เหนื่อยนะคะเราก็ขอนั่งจุดเดิมนี่นะคะ เราจะกลับบ้านกันนะช้าๆเราจะกลับบ้านกันใช่ไหม ทำไมหนูน่ะดื้อจังเลยนะ หนูเดินเดินเดิน ช้าๆช้าๆหนูคิดอะไรอยู่ สวัสดีนะคะป้าจอย สวัสดีค่ะน้าอ้อยสิลูก เราจะนั่งเอาคลิปกันนะคะ เราไม่ได้เอารถมานะคะ สงสารจริงๆนะคะ เราก็เหนื่อยนะคะ เราก็อุ้มเขาจะเหนื่อยนะคะ เจ๊งๆเจ๊งๆหนูเหนื่อยไหมลูก ไม่ได้เอารถมานะคะ รถพอฝนตกเราก็ห่อรถไว้อย่างดีนะคะ ที่ขี้เกียจเอา รถออกนะคะ เราคุมรถไว้อย่างดีนะคะ เราก็เลยว่าจะเดินใกล้ๆนะคะ แต่ไม่ได้ใกล้นะสิ ดูจริงๆลิ้นห้อยเลยนะคะเนี่ย จริงๆหนูเหนื่อยไหมหรือใช่อุ้ม นั่งพักสักแป๊บนะลูกนะ หนูใช่อุ้มใช่ไหม เดินมาแล้วใช่อุ้มนะคะ เขาบอกจะให้อุ้มนะคะ เรายังไม่ได้ถึง5 นาที6 นาทีเลยนะคะ เราก็ยังไม่อุ้มเขานะคะ เราก็ช้าๆเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนนะลูกนะ เราเดินก่อนนะลูกเนาะ เราเดินก่อนค่อยๆเดิน ตอนนี้ก็ไม่มีคนนะ เราก็จะถ่ายให้ดูนะคะ เราจะเดินกลับบ้านกันนะคะ ทางสวยงามมากนะคะ ทางที่เราจะเดินนะคะ ช้าๆหนูเสร็จยัง หนูเกาเสร็จยังลูกนะ ไป เดินต่อกันนะ ชีวิตฉันมีจะมาพาไปจะเดินหนใดมีมานำมาที่เดียวไปนี้นะคะ หมานี่แหละค่ะ ตัวเงินตัวทองของโยบนะคะ ถ้าไม่มีหมาเขาก็ไม่จ้างโยบนะคะ โยบทำอะไรเขาก็ไม่ว่าโยบเพราะเขา หมารักเราเรารักหมานะคะ ชีวิตโยบเลยมีแต่หมาพาไปนะคะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลานะคะ เขาพึ่งโยบโยบก็พึ่งเขานะคะ แล้วหมาก็เป็นตัวเงินตัวทองนะคะ เราก็ต้องขอบคุณเด็กๆ2 คนนี้ด้วยนะคะ ที่ทำให้เรามีงานนะคะ เนี่ยเดินสวยไหม เดินไปเดินไปเดินไป มันจะไม่อยากเดินนะคะเดิน ช้าๆก็จะเดินนะคะช้าๆสงสัยนะคะ เขาโยนอะไรขึ้นมาเนาะเลยช้าๆเขาจะเห่านะคะ เขาเป็นขี้เด็กสงสัยนะคะเขาเก็บทำความสะอาดนะคะ แบบว่ามันมีขยะในนะคะที่ของเขาเนาะ เขาเก็บทำความสะอาดไม่รู้เขาจะทำอะไรนะคะท่อระบายน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ช้าๆเป็นเด็กขี้สงสัยนะคะแล้วที่เดินไปนะคะ เดินไปที่กองขยะเนี่ยค่ะ ช้าๆเนาะ เขาขี้สงสัยมากนะขยะอะไรแปลกๆนะ นะคะเด็กขี้สงสัยนะคะ ขยะนะช้าๆ ก็มองดูคนนะคะขี้สงสัยใครทำอะไรโผล่ๆนะคะ เขาก็จะเห่านะคะ จริงๆก็เดินช้านะคะเขาเหนื่อยนะคะเราก็ยังไม่ได้อุ้มเขานะ เราก็มาเอาคลิปนานนะคะเพราะว่า เรา ยังไม่ได้ทำอะไรได้นะคะเราเอาแค่ให้เพื่อนเข้ามาดูนิดหน่อยเราเกรงใจเพื่อนนะคะเอาแค่5 นาทีก็พอเนาะ นาทีก็พอนะคะ เราก็ให้ดูโยกมั่งนะคะ โยกก็ไปถอนฟันใหม่นะคะบางครั้งโยกพูดอาจจะมีเสียงแบบ คนฟันหลอออกมามั่งนะคะ ก็ทนฟังโยบด้วยเด้อโยบเก๋แล้วนะคะโยบสารภาพนะคะโยบไม่มีฟันนะคะ ฟันโยบหายหมดแล้วนะคะโยบถอนหมดนะคะฟันยังไม่ได้ผุนะคะ หมอบอกว่าฟันโยกนะคะต้องถอนออกถึงจะใส่ฟันปลอมได้นะคะเราก็ต้องถอนออกนะคะเราก็อยากทำฟันเนาะ อันไหนเขาว่าดีหมอว่าโอเคก็โอเคนะคะ ทั้งที่ฟันเราดีนะแต่ฟันเราโยกฟันเราล่มนะคะเพราะว่า ฟันเราหลุดมาซี่หนึ่งแล้วค่ะเราก็ไม่ได้ใส่นะคะฟันก็เลยล่มนะคะเป็น กี่ปีแล้ว4 ปีแล้วนะไม่สนใจฟันนะคะ เราก็เลยต้องทำฟันค่ะเสียเงินอีกนะคะ เดี๋ยวนะคะ คนฟังกับเด้อยุงก็กัดนะคะอยากได้คลิปก็อยากได้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ เมื่อคืนนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาอยู่กับโยก จนดึกจนดื่นนะคะถึงโยกจะขึ้นดึกก็มีคนเข้ามาโยกก็ดีใจนะคะ ขอบคุณน้องป๊อปปี้นะคะขอบคุณน้องผัดไทยนะคะขอบคุณ คุณปุรณานะคะน้องเอนะแล้วก็ชมัยเอนะคะ น้องพรพระน้องโคตรพลนะคะเอสเหลาคำมา กาฝากรักหรือคุณปุรานานะคะแล้วคุณ ทรงพลนะคะ ขอให้คุณทรงพลสู้ๆเด้ออย่าถอยนะคะ คุณทรงพลเป็นรุ่นพี่นะคะ คุณทรงพลก็ต้องสู้นะคะโอ้ยยุงกัดนะคะ เราจะคุยได้นานไหมเนาะนี่เนาะ ขอบคุณคุณหนูนะคะ น้องพีทีนะคะ ผู้หญิงต้องเก่งนะคะ ที่นอนเฝ้าบ้านอยู่ทุกวันนะคะโคตรทนเหมือนกันค่ะ น้องปอนเลยนี่ค่ะนะคะขอบคุณนะคะ น้องป๊อปปี้ที่เข้ามาให้กำลังใจหยบนะคะ แล้วก็คุณพี่สันธนีนะคะ ที่เข้ามาทักทายหยบทุกคืนนะคะ เอ๊ะละไมค่ะนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่หยบนะคะ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ดูหน้าคนแก่นะคะ หัวฟูๆนะคะ หัวฟูๆแต่จริงใจนะคะ รักจริง ไม่ลิไม่หลอกใครนะคะ พูดจริงทำจริงนะคะ พูดคำไหนก็เป็นคำนั้นนะคะ เราจะไม่ทิ้งกันไว้กลางทางนะคะ คุณทรงพลก็อย่า ท้ออย่าถอยนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าคุณทรงพลถอยนะคะโยกก็จะอยู่เฝ้านี่แหละไม่ยอมผ่านเวลาไปนะคะ ชั่วโมงก็มันจะไม่เอานะคะ ยกให้คุณทรงพลหมดเลยเอาไหม คือ เราเป็นเพื่อนกันนะคะ เราต้องอยู่บนสู้ไปด้วยกันนะคะ อย่าคิดอะไรมากทุกคนเป็นเพื่อนเรานะคะ เพื่อนนะคะคำว่าเพื่อนนะคะโยกอย่าไม่คิดอะไรมากนะคะ เรารักเพื่อนทุกคนนะคะ พี่ชายก็ว่าได้นะคะ คุณทรงพลก็เปรียบเสมือนพี่เรานะคะ เอ๊ะเราคำก็เหมือนกันนะคะ ที่เรารู้ว่าอายุเท่าไหร่เราก็นับเขาเป็นพี่นะคะ ที่เรายังไม่รู้เราก็ นับเขาเป็นน้องนะคะ เจ้า ถึงเป็นคุณย่าแต่หัวใจยังวัยรุ่นนะคะ ช่วยกดไลค์กด ติดตามให้หยบด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ ดูนะคะวิวสวยๆนะคะ